สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มา อยู่ตลาดนัดกรีนมอนะคะทุกคนในวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 นะคะ ตลาดนัดกรีนมอ ก็เปิดทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เราก็มาอยู่โซนอาหารนะคะ ทุกคนโซนอาหารเข้าฝั่งทิศใต้ ฝั่งนี้ก็จะมีนู่นเป็นอาหารพื้นบ้านมีกบนะคะ พื้นบ้าน ห่อหมกนะคะ ขายข้าวจี่ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินก่อนนะคะทุกคนนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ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  โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเดินตลาดก่อนนะทุกคน นี่ฝั่งอาหารฝั่งโน้นนะคะ ไปฝั่งทิศใต้ เอ้ยไปฝั่งทิศเหนือต้องขอโทษด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเดินก่อนค่อยมาเฉาะแล้วกันนะคะ เฉาะอาหาร เมนูปลากรอบนะคะ ทุกคน น่าสนใจมากเลยเมนูแกงส้มผัดอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ของรีวิวของให้รีวิวนะคะ อาหารเดี๋ยวเดินตลาดก่อนค่อยมารีวิวนะทุกคน เพราะเราคงเนี่ยอันนี้ขนมครก ร้านใหม่มาเยอะ ขนมไทยอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ขนม คนเยอะค่ะทุกคนคนเยอะ ตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ เดินให้ถูกทางนะถึงจะเข้าได้นะคน โซนอาหาร คนเยอะค่ะ8 นาฬิกาแล้วนะทุกคนก็คนเยอะวันนี้อากาศดีนะอากาศเย็น มีอาหารนะคะ คนเดิน คนเยอะเลย นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ โอ้คนมารวมตรงนี้เยอะมากค่ะทุกคน เขามีดอกไม้ด้วยวันนี้วันพระเหรอคะ เนี่ย ค่ะ ตลาดนะคะทุกคน ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ อาหารป่า มีหอยนะคะทุกคนฝั่งนี้ วันพระ นี่คือของป่านะทุกคนอันนี้จะเป็นของธรรมชาติ เป็นกก เป็นเม็ดบัว นะแล้วก็ ผีผวนนะคะ
ช่วยลดภาระหนี้ของประเทศ เป็นผู้นำด้านการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจ
นะคะ
โดยการนำระบบสรรหาและคัดเลือกกรรมการ
สวัสดีค่ะ เมื่อวานไม่เห็นมาตักบาตรเหรอ
การ2 อาทิตย์แล้ว
บอกอ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ ทักทายทุกคนค่ะ ค่ะ ผักนะคะอินทรีย์นะคะทุกคน เนี่ย คนเยอะมากค่ะวันนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งปลาก็ ค่อนข้างสายนะคะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ขนมจีนหมี่กะทินะคะทุกคน ยายสวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะ ของบ้านนะทุกคน ขนมแซมโดนตานะ แต่มีเห็ดมาด้วยนะคะวันนี้มีปลา โน่น สดๆกันไปเลยค่ะทุกคน ปลาสร้อยถุงละ50เหรอ สวยนะคะทุกคนเนาะ นี่นะคะปลาธรรมชาตินะคะจี ปลาบึกก็มีนะคะปลาชะโดปลาช่อนนะคะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ
ไปตู้ไว้ ร้อยจ้าใส่สบายนะคะเนื้อผ้าเย็นนะจ๊ะ ซื้อไปใส่ขายของ ใช่ค่ะใส่แล้วรวยเลยแต่ตัวนี้นะใส่แล้วอยู่บ้านเฉยๆได้
วานตัวมันเล็กไป
มันมีแต่ตัวนี้ค่ะปลามาใหม่มีแต่ตัวเล็ก
เอามาใหม่ตัวเล็กใช่ไหม
จ้า
โอเคไป นะคะทุกคนซื้อปลาซิว แล้วแต่ผู้อาหารเพื่อสุขภาพ ผักธรรมชาติปลานาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ปลา วันนี้วันพระ นะคะทุกคนผักปลานะคะ หลายคนหลายไปจาดมาจากหน่อยล่ะ แม่น ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลูก บักแซ หมากเม่านะทุกคนโอ้ หมากเม่าใหญ่ตัวนี้
ชิมได้ค่ะ
หมากเม่านะคะ
การเช่นชื่อ ไอ้เราก็ปวดก็ไม่รู้จะทำยังไงต้องรีบมาเฝ้า
วันนี้พึ่งสวยมากเลยทุกคน สวยมากเลย มิมกำลังงามแล้วค่ะพี่น้อง พึ่ง มิมเขาเรียกมิม ค่ะนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะบรรยากาศตลาดนะคะโอ้ วันนี้วันพระ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คนก็เดินเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นขนมดอกบัวนะคะ ขนมดอกบัว ยายก็ทอดอยู่ฝั่งนี้ แม่เสน่ห์ขนมดอกบัวแม่เสน่ห์ ไอ้แม่เศร้าเจ็บเขียวกันเด้อแม่จังจะกินเด้อ แม่ไปอุด ไปเลี้ยงเขียวมาใหม่ๆกินนี่ยังบ่ได้เลย แม่น ข้าวจี่นะ ของโปรด
ก่อนได้นะจ้า ใส่นี้ครับ
ไก่นึ่งสมุนไพรค่ะทุกคน เครื่องใน30น่อง25ติดสะโพก40 50 60นะคะ โอ้ ไก่นึ่งสมุนไพรนะทุกคน111ไก่นึ่งสมุนไพร นะคะ ร้อนๆค่ะทุกคน
ได้นะคะไปเลือกก่อนค่ะ
เห็ดก็มีปลาก็มีค่ะ
จ้า
จักเอาเวลาวันไหนไปหาเห็ดเนาะ
จ้าได้เฮ็ดน้ำได้เฮ็ดน้องสาวหาจ้ะ
โอ้ ไม่ใช่น้องสาวหาบ่นะน้องสาวผู้นี้บ่
บอ
<laughs> น้องอยู่บ้านนึกว่าน้องสาวคนนี้อีก
หาตั้งแต่ตี 1
โอ้
ครับ
ไปไต่เอาแล้วเห็ดเลยสิได้
ครับ ไปซองเอาซองเอา เห็ดป่าธรรมชาติเลยจ้ะแม่เหลือกองเดียวแม่100 เดียวจ้ะ อันนี้อันใหญ่นี่15นี่10 บาทแม่จ้ะ จ้าปลา
ปลาธรรมชาติปะ
วันนี้ ได้เยอะอยู่แต่หมดแล้วเหลือแค่นี้จ้ะ
เดี๋ยวแค่นี้แหละมาสายด้วยวันนี้
สาย ขอบคุณจ้า10 บาท 10 บาท
นี่คือบรรยากาศตลาดกรีนมอลล์ในวันที่ 7
ลุงเกดก็ได้จ้ะ
กันยายน 2568 นะคะ ก็มาเดินตลาดกันในรอบเช้านะคะทุกคน ถ้าเรามาเราก็จะได้ยินเสียงลุงแอดร้องเพลงนะ ปลุกใจนะอยู่ในตลาดนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดกรีนมอลล์ ในเช้าวันที่ 7 สิงหาคม 2568 นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้รับความเพลิดเพลินจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ